ไปที่เรื่องราวที่เป็นข่าวกันในโลกออนไลน์นะครับเรื่องของเอกสารลับปรากฏว่ามันไม่ลับแล้วล่ะครับเพราะว่ามีการแฉกันออกมาแล้วก็ประกาศเป็นทางการแล้วน่าจะเป็นเอกสารจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่ วอนไปยังศิษยานุศิษย์และก็คนที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆของวัดพระธรรมกายในช่วงเวลานี้ว่าทางรัฐนะครับโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นเอาจริงแล้วล่ะ
ค่ะเพราะว่าตัวเอกสารที่มีการแชร์กันอยู่ตอนนี้นะคะเป็นเอกสารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงวันที่ไว้ด้วย 24 กุมภาพันธ์นะคะหลักๆเลยก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดเตรียมกำลังชุดควบคุมฝูงชนไปหนุนภารกิจในการควบคุมพื้นที่ของวัดพระธรรมกายนะคะคือกำหนดบอกว่าตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์จนถึง 11 มีนาคมเนี่ยค่ะก็จะมีการหมุนเวียนกำลังตำรวจในแต่ละจังหวัดเข้ามาช่วยหนุนอย่างของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้จนถึง 3 มีนาคมนะคะก็จะให้ทางตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและประจวบคีรีขันธ์เตรียมชุดควบคุมฝูงชนจังหวัดละ 2 กองร้อยแล้วก็ให้ที่เพชรบุรีเตรียมเอาไว้ 1 กองร้อย
ครับ
รวมทั้งหมด 5 กองร้อยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนกำลังพลเข้ามาช่วยเสริมในภารกิจนี้นะครับระหว่างวันที่ 3 ถึง 7 มีนาคมนะครับต้นเดือนหน้าทางกาญจนบุรีสมุทรสาครนะครับก็ให้เตรียมชุดควบคุมฝูงชนนั้นจังหวัดละ 2 กองร้อยราชบุรีมาอีก 1 กองร้อยนะครับรวมทั้งหมดเป็น 5 กองร้อย 7 ถึง 11 ก็เป็นที่จังหวัดนครปฐมสุพรรณบุรีแล้วก็สมุทรสงครามครับรวมกันแล้วก็อีก 5 กองร้อยและที่สำคัญเลยนะครับแต่ละชุดควบคุมฝูงชนนั้น
ค่ะ
ให้เตรียมอุปกรณ์นะครับชุดควบคุมฝูงชนมีทั้งโล่กระบองสนับแข้งสนับเข่าสนับศอกวิทยุสื่อสารเครื่องนอนเครื่องใช้ส่วนตัวสังเกตดีๆนะครับสนับแข้งสนับเข่ากระบองนะฮะสำหรับปฏิบัติภารกิจอย่างน้อย 5 วัน
ค่ะ
ก็คือเข้ามาเนี่ยคำสั่งชัดเจนครับควบคุมฝูงชน